นุ่นสัมผัสลี้ลับ เจอกับตัวมีอึ้ง เผยเหตุสะใภ้หมื่นล้านทำไมต้องทำงานหนักราวกับติดหนี้ เผยสะใภ้หมื่นล้านทำไมยังต้องทำงานหนัก อีกหนึ่งนางเอกที่มีผลงานต่อเนื่องมา 20 ปี นุ่น วรนุช มาเผยถึงสัมผัสลี้ลับ พลังงานบางอย่างที่เจ้าตัวพบด้วยตัวเองแบบจังๆ อย่างที่เคยไปเที่ยวที่ฝรั่งเศส และขณะไปตามล่าแสงเหนือที่นอร์เวย์ โดยที่เคยโพสต์เมื่อ 2 ปีก่อน ตอนเจอ UFO ที่ฝรั่งเศส ก็ไม่คิดว่าจะเจอ โดยเห็นเหมือนไฟแดงๆเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ ตอนแรกคิดว่าเครื่องบินแล้วหายไป ถ่ายรูปไม่ทัน ยังบอกพี่ที่ไปด้วย พูดเล่นๆว่าถ้าใช่ UFO เดี๋ยวก็มาอีก ทีนี้โผล่มาอีกฝั่งเห็นใหญ่เลยเหมือนมีดวงไฟ8ดวงจะร้อนๆ จริงๆก็บอกให้จอดรถเลย แล้วก็รีบถ่ายรูป เขาหายไป ไม่เคยมีใครมีรูประยะนี้ แล้วก็ถ่ายได้อีกระยะที่ลงรูปไว้ ส่วนตอนไปตามล่าแสงเหนือที่นอร์เวย์ เห็นมา3ครั้งแล้ว3ปี เห็นแล้วมีพลัง ลุ้นด้วย สนุก วันนั้นต้องเดินทางนานมากกว่าจะไปเจอต๊อด แล้วก็ไปกับพี่เจี๊ยบโสภินภาเราเดินทางนานมาก ไม่คิดว่าจะเจอแสงเหนือ เพราะหิมะตก นั่งรถไปหลับๆตื่นๆ เห็นแสงสีขาวที่เห็นภาพเป็นเขียว แต่จริงๆเป็นสีขาว ตกใจลืมตา บอกพี่เจี๊ยบหนูเห็นแสงเหนือ พออีก5นาที รถจอดบอกจะเห็นแสงเหนือตรงนี้ แล้วก็เห็นจริงๆ สาวนุ่นยังมาเปิดใจสะใภ้หมื่นล้าน ทำไมยังต้องทำงานหนักราวกับติดหนี้นุ่นบอกว่าปีนี้มีละครทั้งเต็มเรื่องและเล็กๆน้อยๆ5เรื่องกับธุรกิจของตัวเองหลายอย่าง เพราะวันหนึ่งคิดว่าถ้าไม่มีงานละครแล้วจะทำยังไง นุ่นเคยไม่รับละคร เพราะไม่มีเรื่องถูกใจก็หายไปเป็นปี แต่ปีนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ที่มีบทดีๆมาให้ อยู่วงการมา 20 ปียังไม่เคยเล่นบทนี้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ